มาสูงค่ะพี่น้องมาได้หลายตัวตักกันในวันที่สิบหกเดือนธันวาคมปีคริสต์ สองเฮงสาวสองค่ะ เมื่อได้ หลายข่าวมาตุกตักพี่น้องเฮา เงาลาย อันคือตันข่าวในยามกลางวัน ก็ได้เป็นข่าวเมืองไทยมาทบจอมซึ่งยอดซึกผู้นำ อาศีของสีเอาขึ้นดีได้ เมื่อได้วันว่าหลายหลายก็ตีได้หัน ปีนอกทั้งหลาย ไทย พี บี เอส ข่าวทีวีข่าวเมืองไทย วันว่าพี่น้องไทยตีคู่จักกัน เมื่อได้ไล่ทบ ต้องถามผู้นำอาศีของสีเอาขึ้นจึงได้ ดับซึ่งจึงได้ เสียงก็ไปลองเงาลาย นาซึกปางตึก อันป่วนมาแหล่ ยามเหนียว อันยิบกองกลางในเมืองใด ซ้ำเปลี่ยนไว้จึงหือแลไล่ละ นางหือเตป่องใจเหนือ จุมปีจุมน้องจือใน เตหาลายมันเสียแลอุบกัน กว้างไก่กันเข้าหากันจึงหือแลไล่ไหล ปีดองหูปันแห่ง กูก็ได้เปิดด้วยดังทีวีกัน เมื่อได้หลายๆก็ได้แลหันแค่ห่าง จอมคือยอดซึกผู้นำของเสียวขึ้นถึงใด และ สำนักข่าวเมืองไทยอันเขาข่าวว่าไทย พี บี เอส ทบกันมือนะ ปีนอกทั้งหลาย ปอเปลี่ยนตั้งข่าวไทย อามาได้เป็นข่าวผู้ใดห้องห้า หลายหลายข่าวที่ใน อำหันมาตองถามหูเป่าลงของเสียวขึ้นจึงใด หน้าซึกปางตึกอันเบียนกว่าที่ในสืบเสียนั่นถึงวันเมื่อใด ลองอันเจอซึก เปียตูขึ้น จอมหนังอันกวนเมืองคุกค้นวนถึงแค่หันนั่น เมื่อไรไรหัน ก็นั่นแน่ตั้งแต่ปางตึกมาได้ที่ได้ว่าหายถึงไว้ ปีดอกปัญญาทั้งหลาย มาก็ลันว่าจะยอซึกอยู่ที่แล้ว คำพองก็ว่าอยู่ร้อยได้เลี้ยง คำพองก็ว่า อยู่เมืองไทย คำพองก็ว่าเจ้าเป่าของเสียวขึ้นที่ใดการสุข กับสิบติดต่อนอกเมือง ตีหนึ่งยอดตีหนึ่ง ก็ไหนแน่ อำไรมา ละตั้งรายการมีหักความจอยห้า ย่าก็ทบกวนวันกวนเมืองเปลี่ยนที่เป็นว่าหรืออันไหนก็ปึงหนึ่ง ปีนอกทั้งหลาย กวยกา เมื่อได้เจ้าเป้าคาหอดถึงมาดีเว้งเกียงใหม่ เป็นตื้อด้านนี้ ย่าก็ข่าวไทย พี บี เอส ก็หอดถึง ย่าก็มาตวงมาถาม เอาไว้ อะไรโพสต์ต่างในออนไลน์เจได้กูก็ว่าดีหัน กับนั้นได้ยินว่าเตออกตั้งทีวีไทยเทียงลูกกว่า เสียงกับได้ลอง ข่าว ว่านการเมืองแล ลอง ยื่นมือเข้าหากัน ในเปลี่ยนดินเฮาในวันในเมืองเฮา ปีนอกทั้งหลาย ปอเปลี่ยนลีกไทย เฮาคาที่ได้หันไทย พี บี เอส เขาเตรียมไว้ว่า เปิดอก พลเอกยอดศึกประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส เอส หลังออกแถลงการเรียกร้องกลุ่มติดอาวุธในรัฐฉานพบปะเจรจา หลังสับสนทางการเมือง จนสู่ จนสู้รบ ระหว่างกลุ่มติดอาวุธ ด้วย กันเอง สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน และแนวทางการ สร้างสหพันธ์ รัฐฉาน ทางรายการตอบโจทย์ พบเจ้ายอดศึกปีดอทั้งหลาย อ่ะ อะไรติ๊กโตอะไรพิษมออะไรยื้อกัน เมื่อหนาตีซ่อนห้านาลินซ่อนห้าจีไหนเอาไว้ พรหลีมันกูก็ได้เลยหันว่า คอเขียวห้า ว่าห้าลอยตาอ้างไตปจางห้า จุมาสีเขา ปอมาวนด้วยเต้ได้มันเป็นคนในหืน ตึกต่อเลยยื้อกัน ก็นั่นเลยพอมาวนด้วยเต้เต้กวนเมืองปลายก็เปลี่ยนเฮาปีน้องซุ่มหนังกัน ปีน้องหลาย จอมเฮือยอดซึกจังไรออกลิกปืนเผา เย็นมือ หากูไผ่กูตั้งกูหมูกูจุ้มเอาไว้ ลองแน่ เป็นกว่าภาษาอังกฤษเขมันไทย ยาวก็ได้ ไทยเขาก็ติดตามเงาลายของเสียวขึ้นติดได้ ออกลิกปืนเผาเมื่อไร ลากเสียงก็ไปลองหน้าการอีสัง ข่าวไทย พี บี เอส หันเยาก็เออ ตาลองกัดเย็นนะว่านะมึง ตาเฮาจุ่มหนึ่งแลจุ่มหนึ่งมีตื้อตั้งแต่ที่ไรอุบกัน เจอไหนเอ ปอขามาด้วยลองที่ ยามเดี๋ยว ที่เรียกว่า เปิดอก เปิดใจ ต่อกันมา เป็นตื้อดังดีที่เตียวว่า กุยกะเอาตื้อดังในเสดมาตองถามหูเป้าหลงของสีเอาขึ้นสิ่งใด ดับสิ่งใด ปีดอกนั่นหลาย เมื่อได้ได้ ฮอตนิวส์ที่เรียกว่าเป็นข่าวอันลื้อหลังกัน เป็นข่าวอันมาเฮียงที่สุด ในวันเมื่อไหร่กัน เป็นข่าวอันพี่น้องเขาข่าไล่หันเจ้ายอดซึก ก็ไล่ว่ากะ เมื่อไหร่ อำหันถึงไหนย่อ ใครทบถึงไหนย่อ ย่อก็หันเจ้าเป่ายุ่งโค ก็กวนเมืองมีเฮียงใจ ปีดาวทั้งหลาย ไทย พี บี เอส ไล่ทบ เฮาก็จงไล่หัน กับนั้นเองเงาลายบ้านมึงหนิมเศร้ายามอยู่ สังไทย พี บี เอส อามาทบหูเป่าลงของเสียวขึ้นได้เฮา ตาเฮาที่ได้หันนั่นก็ยุ่มยามา ไปง่ายเหมือนกัน กับนั้นเงาลายเมืองโฮมตูเมียนมาก็มามันลิมซีมันว่า ก็มามันโซซนว่า ห้องจุ่มนั่นว่าก็มาห้องจุ่มในอุบว่า น้ำหนาในเมืองใด ปีดอกหูปัญญาอะไร กับในแด เมื่อได้ที่เรียกว่าข่าวเรียกไฟ ข่าวทางการไทย อันมายังตีสุดก็เลยว่า เมื่อจอมสุริยศซึกซับเลียงยากอลานี้ ลอง ออกแถลงการอันนั้นก็ลิกปืนเผา เงาลายนาซึกปางตึก อันป่วนมา ตุ้มเตอร์คนเมืองจึงหือ สืบกว่าในตีคัดเจเสเข้าหาผู้ภายผู้ดัง หนังหือเฮาหาพี่น้องตีจางทบกันอุบกันยาก็เกลิดปัญหาในเมืองโฮมตุมเจได้เอาไว้ เป็นลองดีดีๆปีน้องทั้งหลาย เลขปืนเผาออกไปย่อ เฮาคาไปด้วยดังทีวีเทียงกำหนึ่งว่า ตีออกมือผูกห้า ลองอันไทย พี บี เอส ไล่ทบหูเป่าลงของสีเอาขึ้นสิ่งใด ดับสิ่งใด เมื่อใน ปีน้องทั้งหลาย อะไรก็มาตรงดักพี่น้องเฮาค่ะ ย้อนว่าเป็นข่าวมาแหง หมายหนึ่งปุ่นดามมือไหนกะ ลองทบข่าวนอกมือ สืบเสียได้เข้าคำมาด้วยดีนาซึกปังตึกเมืองนอกป้อหลังจอนหนึ่ง อยู่ที่รายการ อันเป็นลูกหลานคนเมืองใดไหลติดตามอันนั้นก็ด้วยจอมงาลายดี เคยสอน ยากาซาโปริเซีย โดเนสลูฮัน อันนี้เป็นแผ่นดินของ ยูเครนปีนอทั้งหลาย กุยกายาราชา เอาเฮียงซึก เสียได้เข้ามาตึกยาก็หุบซิม มักมันว่าเป็นของเจ้าเก่าเจอได้ก็มีเอาไว้ ก็ในวันเมื่อ ภายตับซึกของยูเครน อาณาอเมริกันเขาส่งบันลาลากองกลาง หมากมือจินยามกองเปี้ยงหลง อ่านเข้าข่าวห้องอาฮาวิเซอร์ เอามาจากที่นาสิบปางตึกเสด็จลึบล้ำ ลึบพังรัสเซีย ถอยออกเนี่ยวันนี้ มังปอดมังตอด ถอยกำอิดกำอิด วันมาปอ อเมริกัน นาโตจุงไว้หลีฝ่ายเกิ้งดิโมคราซีเขาห่มมือห่มหอมห่มจอม อามาได้เป็นหมากอันแต่ได้เฮกังหรือกลางหาวห้า ย่อก็ เพียนการตึก หมากกองแต่ได้จอยในการซึกสิได้ตึกรัสเซียสิบกว่าห้า ตื้อเดียวอ่องเป้โหปากเต็มปีนอนเท่าไหร่เสียนไว้เมื่อได้หันมาปีขึ้น พอเขาขามาตัวเนี่ย ซึกต่อซึกตึกกัน ยูเครนก็อยู่ภายเป้ รัสเซียนั่นก็มาวางครึ่งวางกองอ่ะ ป้าลักนะว่าสิ่งทั้งหลายมาจังป้อไหน รัสเซียนั่นก็ตึน เกอันนั้นก็มีเอเสยูเครนกว่าย ยอดหลายหลายเมือง โฮมกันจะได้จอยเขียงย่อก็กำเขียง ปีนอกหูปันเฮียงทั้งหลาย สืบเสนาซึกปังตึกกันห่าวห่าวแห้งแห้ง ดังนาตู้เขาละว่าอ่ำไว้วางใจ โปตีนนั่น มีลองลู่ใหญ่ตายทั้งนำได้ทั้งหลาย ในพื้นดินเป็นนาซึกปังตึก มันจางใจลายผู้ค่ายเหมือนนัง เอานิวเคลียร์เสยยื้อกาปอกไข่กาเป็นจางมินเขียนต่อนาโต ยุโรปตั้งสิ่งทั้งหลายเออ ตั้งจำนีเขาทุกย้อน เฮาเดติดตั้งหลักหนักกองกลางตะลีเขยุโรป เมื่อไหร่เผาหันดีเอเจอในเอาไว้ เมื่อว่าเมื่อไหร่อันไหนเป็นข่าวลือหลังลงปีนอกทั้งหลาย เขาก็รับว่า ฮันลี เยอรมนี อันมียังอะไรเพียงการอะไรเอากองเฮ หมักนิวเคลียร์สังยืมมา ออกมากำเถียมได้ทอกขัง สิบห้าจริงมือ ปีละอะไร เออปองว่าวันมื้อได้เงาลายกูจื้อกูลองนั่นมันดำนิ่มเศร้า อามถึงกับนานเฮา กูก็ตีเลยหัน ซึกกำพา กูก็ว่าได้ทบกันปอว่า รัสเซีย เจอลายหาวเฮียงสิยื้อเข้ามา ลูกเหลียวกันนะจางลูก ปัดปืน ลุมฟ้า เกิงดิโมคราซีเขาที่ในเข่งได้ ตอบเตียนอำพังลองใน ปีนอทั้งหลาย ข่าวปอกำสองตรงดักปีนอเฮาข่าเอาไว้ กันได้ เมาสุงค่ะ